ที่เขาไม่ใส่ intro แล้วกันนะครับ เพราะว่ากูรีบ
อืม
โอเคโค้ดแม่งมาอีกแล้วให้กด help นะครับ ในมุมมือถือ
ใช่ เราหลบทางในการที่ให้ต้นไม้ล้ม
นี่ก็โค้ดนะ
ที่มันล้มเนี่ย คือตัวเราเองเราจะพยายามวิ่งหนีใช่ไหมไม่ให้ไปทางเดียวกับต้นไม้ แต่ปรากฏว่าเรามอง
แล้วก็พีอันแรกเลย promo code แล้วก็ promo code premium package
ดูไว้เป็นอุทาหรณ์แล้วกันเนาะ
มันอ่านอย่างนั้นหรือเปล่า
ต้นไม้ใหญ่หรอกแต่ว่าพอเราเห็นข่าวแบบนี้เนี่ยเรานึก
แล้วก็ใส่โค้ด
ต้นไม้
อย่างนี้นะครับ
เวลามันเอ็นเนี่ยยิ่งไม้ใหญ่
เกมคารีฟินฟอล อะไรเนี่ยกดรีเดียม มึงใส่นิดลงมาเยอะก็บอกอย่างนี้ ให้กลับไปดูอวตารนะครับ
บางทีคนผ่านไปผ่านมาแล้วเขาไม่รู้ว่ามีการตัดต้นไม้อยู่บางทีอาจจะ
นี่ได้พิซซ่า
ไม่รู้อีโหน่อีเหน่เจ็บตัวไปด้วยนะคะ แล้วแบบนี้เราในฐานะเจ้าของบ้านหรือเป็นคนตัดเนี่ยต้องรับผิดชอบด้วยนะคะปฏิเสธความรับผิดชอบไม่ได้ค่ะ
พิซซ่า น่ากินจัง
นะคะการสาดปูนค่ะ การสาดปูนตึกแถว
แค่นี้นะครับ แต่ก็ไม่ค่อยดีอะไรนะ
ถล่มลงมา
เดี๋ยวเพียงพอดียังดีอยู่นะ ขอจบคลิปนี้